ทักทายช่วงสายค่ะสิบโมงละมาปั่นจักรยาน มาเก็บภาพบรรยากาศนะบรรยากาศต้นรับสวยๆค่ะนี่กำลังบานงามมากๆเราก็ปั่นจักรยานมาตั้งแต่ บ้านเลยนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะมาเดินในฟาร์มนะคะ ดอกรับก็จะบานสวยมากๆเลยตรงนี้ใกล้ๆนี่ก็จะเป็นดอกรับนะคะเดี๋ยว จะหันกล้องให้ดูนี่ ตรงข้างหลังนี่ก็เป็นรับ เราก็ถ่ายภาพวิดีโอนะคะ รูปภาพได้เยอะเลยค่ะตรงนี้ก็จะเป็นต้นคอนนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะฟังเสียงนกไปด้วยเดี๋ยวจะกลับกล้องให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะนี่ ต้นรับหรือต้นน้ำมันแล้วก็ต้นอะไรนะ คาโนล่านะคะ บรรยากาศดีมากๆค่ะ ที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นต้นคอนนะคะแดดเริ่มแรงแล้วนะคะเรามาตั้งแต่แปดโมง ตอนนี้แดดก็เริ่มอันจ้าแล้วปั่นจักรยานมาเหมือนเดิมค่ะ วิวสวยมากๆเลยค่ะ วันนี้คนค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเหมือนกัน คนที่เขามาปั่นจักรยานแล้วก็มาเดินออกกำลังกายนะคะ วันนี้วันพุธ คนค่อนข้างจะเยอะขนาดว่ามาแต่เช้านะคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเราเข้ามาข้างในตรงนี้นะคะ ก็ไม่ค่อยมีคนเดินนะคะแล้วก็ได้ภาพ วิดีโอหลายภาพเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะปั่นจักรยานกลับบ้านกันแล้ว เพราะว่าเริ่มสายแล้วสิบโมงแล้วค่ะได้เวลากินข้าวเช้าแล้ว เนี่ยค่ะถนน ที่อ่ารถแทรกเตอร์วิ่งนะคะปกติก็จะมีทางลาดยางข้างนอกถ้าเราจะปั่นจักรยานแต่อันนี้เราเข้ามาข้างในนะคะ เข้ามาเดินข้างใน ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีคนเงียบดีเหมาะสำหรับ ที่เราจะถ่ายรูปภาพวิดีโอพอดีค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายลาไปกับทุ่งรับสวยๆค่ะ